KaoPPFanMeet เคยให้สัมภาษณ์ทั้งคู่ปลื้มมาก กระแสมาแรงก่อนละครแอร์อีก ในสัมภาษณ์เก้าเผย ไม่งง คู่เราน่ารักมาก sansern chirapanda นักข่าวมือถือ เชื่อละ คู่เราน่ารักจริง ไม่มีโป๊ะ ชอบความมั่นในการตอบคำถามมาก รอดูแฟนมีตว่าคนพี่จะสร้างตำนานอะไรอีก แต่ชอบการตอบคำถามนะ ไม่ช็อกแล้ว เพราะชินแล้วค่ะ นักข่าวช็อกแทน ตรงกว่านี้ก็ไม้บรรทัดแล้วปะดูไม่ออก เก็บอาการเก่งๆ แต่นี่เชื่อนะ ว่าพี่เก้าต้องสร้างตำนานตลกหน้านิ่งอีกแน่นอน เมื่อน้องพีพีและพี่เก้าจะมาเขย่าหัวใจคุณในงาน KaoPPFanMeet2024 จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม ห้อง Phoenix Grand Ballroom ชั้น 5 อันนี้ส่วนตัวนะ หวังว่าสถานที่จัดมันจะไม่เล็กเกินไป อย่าให้ต้องแย่งกันกดบัตรเลย เพราะคนอยากไปดูโคตรเยอะ อยากให้มีที่สำหรับให้ทุกคนนะได้ไปดู อย่าลืมนะ เตรียมกดบัตรได้เลย sansern chirapanda นักข่าวมือถือ